ค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจอยากที่จะเข้ารับการอบรมนะคะการนวดทุยหนาครั้งที่สองซึ่งเราจะมีการอบรมกันในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะโดยอบรมกันตั้งแต่เวลา เก้าโมงนะคะ เก้าโมงเช้าเริ่มลงทะเบียนนะคะวันนั้นถ้าท่านใดที่จะมาอบรมนะคะก็แนะนำว่าควรจะมาถึงสถานที่อบรมเนี่ยสักประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะเพราะว่าเราจะได้อบเราจะได้พูดคุยกันทักทายกันนะคะแล้วก็จะได้เริ่มลงทะเบียนกันตอนเวลา แปดโมงครึ่งนะคะแล้วก็จะเริ่มอบรมกันเข้าสู่เนื้อหาประมาณ เก้าโมงเช้านะคะแล้วก็จะไปสิ้นสุดเวลาประมาณเต็มที่ประมาณไม่เกินไม่เกินบ่ายไม่เกินบ่ายสองอยู่ประมาณนี้นะคะการอบรมการนวดทุยหนาครั้งที่สองในครั้งนี้นะคะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเป็นการเปิดอบรมฟรีนะคะสำหรับสมาชิกของเราหลายท่านอาจจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้มาอบรมในครั้งแรกเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองละครั้งแรกไม่ได้มาอบรมเนี่ยครั้งที่สองจะเข้ารับการอบรมได้ไหมได้นะคะเพราะว่าเนื้อหาครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นคนละส่วนกันนะคะถึงแม้ว่าคุณจะอบรมครั้งแรกไปแล้วนะคะจะมาอบรมครั้งที่สองก็ได้ไม่ไม่ใช่เป็นการอบรมซ้ำนะคะเนื้อหาไม่ได้ซ้ำกันนะนะคะเป็นการต่อยอดเขาเรียกว่าเพิ่มส่วนต่างๆในร่างกายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะคะเราเปิดรับสมัครเพียงแค่ห้าสิบท่านเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็เหลือจำนวนจำกัดแล้วในเรื่องของที่นั่งเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็รีบโทรศัพท์มาสำรองที่นั่งด่วนเลยนะคะศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่งนะคะศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่งนะคะรีบโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะสำหรับท่านที่จะอบรมการนวดทุยหนานะคะจะต้องสมัครเป็นสมาชิกรายการก่อนซึ่งการสมัครสมาชิกก็ไม่ได้เสียสตุ้งสตังอะไรนะคะก็รีบโทรศัพท์มาก็แล้วกันนะคะอาจารย์คะเรากลับมาในเรื่องของการไปรักษาอาการข้างเคียงของเบาหวานนะคะก็คืออาการชามือหรือว่าอาการเป็นแผลหายยากนะคะอาจารย์
ครับ
ถามอาจารย์ตรงนี้นิดนึงค่ะว่าคืออาจารย์บอกว่าปกติแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยหูเป่ยเขาเขาไม่ได้ทำการอบรมหรือว่าทำการวิจัยในบ้านเราเนี่ยแพทย์แผนจีนทุกวันนี้เราก็ใช้การฝังเข็มไปรักษาอาการเป็นแผลที่เกิดจากเบาหวานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์อย่างสมมติสมมตินะอาจารย์สมมติมือเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์เอายกตัวอย่างที่นิ้ว
ครับ ครับ
สมมตินิ้วมือเนี่ยเป็นเล็บขบ
ครับ
นะคะจะเป็นเล็บขบเป็นแผลหรือเป็นอะไรก็ตามถ้าในคนปกติเนี่ยถ้าเป็นแผลจะเป็นแผลเล็กแผลใหญ่หนึ่งอาทิตย์ยังไงแผลน่าจะดีขึ้นคือน่าจะเห็นความชัดเจนบ้างละ
ใช่ ใช่
นะคะแต่ในกรณีของคนที่เป็นเบาหวานแผลเนี่ยจะมีโอกาสหายยากคืออาทิตย์หนึ่งอาจจะยังเหมือนเดิมช้ำๆนะคะช้ำเลือดช้ำหนองด้วยซ้ำไปพอเข้าสู่อาทิตย์ที่สองเอ๊ะอาการแผลมันเริ่มแปลกๆแล้วแทนที่มันจะหายมันกลับสีค้ำขึ้นหรือว่าสีเริ่มดำเริ่มม่วงแสดงว่าแผลเริ่มมีปัญหาละอันนี้คือคนที่เป็นเบาหวาน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าพอถ้าเกิดว่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันเชื้อโรคเนี่ยมันพัฒนามันกินไปเรื่อยๆจนถึงเข้าสู่กระดูกแพทย์ต้องตัดโอเคถ้าสมมติตัดตรงนี้ไป
ครับ
นะคะตัดตรงนี้ไปนะคะเอ่ออาจารย์บอกว่าขนาดแผลเล็กๆเขาก็ยังรักษายากเลย และถ้าเกิดว่าแพทย์แพทย์ตัดข้อนิ้วไปเนี่ยซึ่งมันใหญ่กว่าแผลเล็กมากเลยนะคะโอกาสที่มันจะติดเชื้อหรือมันจะหายหายเร็วมันก็ยิ่งไปกันใหญ่อีกมันก็จะพัฒนาการของโรคไปเรื่อยๆ อันนี้คือการรักษาแบบแผนปัจจุบัน
ครับ
ก็คือมีเชื้อโรคตัดออกถูกไหมคะอาจารย์มีเชื้อตรงไหนก็ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งแผนจีนฝังเข็มมันไม่ได้ไปตัดนะอาจารย์นะ
ครับ <coughs> ไม่ได้ไปตัด
มันไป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 ช่วยตรงไหนล่ะ
คือจริงๆแล้วก็คือ เราก็ทราบอยู่แล้วว่าสาเหตุที่
ค่ะ
ที่มัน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 ทำให้ ตัว แผลไม่หายนะฮะเมื่อกี้เราบอกแล้วก็คือเลือดมาเลี้ยงไม่พอ
อือฮึ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วก็คือง่ายนิดเดียวก็คือทำให้เลือดมาเลี้ยงให้มันมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าพยายามทำเคลียร์ให้เลือดมาเลี้ยงมากขึ้นมันก็จบ
แล้ว การ การเคลียร์ตัวเลือดให้มาเลี้ยงในส่วนที่มีปัญหาให้มากขึ้นเนี่ยโดยการใช้การฝังเข็ม
ครับ การการใช้ฝังเข็ม
เข็มนี่มันจะไปไปเคลียร์ยังไงอาจารย์มันไปเปิดท่อ
เปิดเปิดท่อได้ได้เลย
เปิดท่อของเลือดให้มันไปถึงตรงนี้ได้เร็วขึ้นเหรอ่
ใช ใช่ใช่คือคือใช้คำว่าเปิดท่อ
อ๋อ อ๋อ
เอ่อคืออย่าง <coughs> หลอดเลือดเนี่ยบางทีอาจจะเอ่อหลอดเลือดเอ่อดำเนี่ย
ค่ะ อืม
นะฮะที่ขาเนี่ยบางทีอาจจะอักเสบ
ค่ะ
นะเกิดการอักเสบพออักเสบมันตะคริวมันก็จะเล็กลง
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เล็กลงพอเล็กลงปั๊บถ้าเราใช้เข็มเนี่ยเอาง่ายๆก็คือแทงหัวท้าย
อืม
นะแล้วใช้เครื่องกระตุ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
นะพอกระตุ้นปั๊บ ไฟฟ้ามันจะ มันจะวิ่งวิ่งเข้าหากันเพราะว่ามันจะเป็นขั้วลบกับขั้วบวก
อืมอืมอืม
นะฮะ
ค่ะ
ไฟไอ้ที่เครื่องกระตุ้นเนี่ยมันจะเป็นขั้วลบขั้วบวกอยู่
ค่ะค่ะ
นะฮะ พอเวลาเราเปิดปั๊บมันจะวิ่งจาก ขั้วลบไอ้ขั้วลบไอ้ขั้วบวกไอ้ขั้วขั้วลบมาขั้วบวก
อือฮึอือฮึค่ะ
นะฮะมันจะวิ่งเข้าไปเรื่อย
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะเพราะมันก็จะทำไปทำให้ตะคริวตรงนั้นมัน น้อยลง พอตะคริวน้อยลงหลอดเลือดมันก็ขยายตัว
พอหลอดเลือดขยายตัวมันก็วิ่งไปสู่ ตัวต้นเหตุได้ดีขึ้น่
ใช ใช่ใช่ใช่
อื ม
ใช่
ค่ะ
นะฮะมันก็แค่นั้นเอง
ค่ะ คือฟังดูแล้วมันมันเหมือนจะเข้าใจง่ายนะอาจารย์นะแต่วิธีการทำเนี่ยคงไม่ได้หมายความว่าเอ่อ
ครับ อันนั้นต้องต้องต้องมี pattern
ถูกไหมคะอาจารย์ มันไม่ใช่ว่าคุณเอ่อสมมติคุณโดนตัดคุณมีแผลที่มือตรงนี้มีเส้นเลือดแล้วก็ปักจากตรงนี้เพื่อให้มันไปถึงตรงนี้มันมันคงไม่มันคงไม่ง่ายอย่างนั้น
ไม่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 ง่ายอย่างนั้นแต่ว่าหลักการก็คือแค่นั้น
มันก็จะมีกระบวนการ อ๋อ
หลักการหลักๆคือแค่นั้น
แล้วผลการรักษาเป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์อาจารย์แต่ละท่านที่ผ่านๆมา
ผลการรักษาเร็วมากดีมากเลย ดีมากเลย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ในทั่วไปที่เราฝังกันอยู่ไม่ไม่น่าจะเกินสิบครั้ง
เหรอคะแล้วคนที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าจะต้องเป็นแผลเบาหวานในระยะต้นๆถ้าเป็นขนาดที่ว่าอาทิตย์หน้าหมอนัดผ่านแล้วเนี่ยยังใช้กระบวนการอย่างนี้ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
อ๋อยังได้อยู่
ยังได้
จนกว่าจะถึงวันผ่าก็ยังได้อยู่
ก็ยังได้อยู่ถ้าหากว่าเรามองดูแล้วว่าไม่
เหรอคะ
ไม่มีอันตรายนะฮะ
คือมันไม่เข้าสู่กระแสเลือด
ใช่ถ้ายังไม่ถึงกับว่าจะเข้าสู่กระแสเลือดเราก็เราก็ยังรักษาได้อยู่
อืม ค่ะ อ๋อ
นะแล้วก็รักษาได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะครับนี่
แล้ว ค่ะอาจารย์
ครับนี่คือคือคือข้อดีของของฝังเข็มเพราะว่า
ค่ะ
นอกหนึ่งก็คือนอกจากทำให้ไม่ไม่เอ่อไม่สูญไม่ต้องสูญเสีย
ค่ะ
นะฮะ ลดค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะว่าการผ่าตัดแต่ละครั้งนี่
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะฮะ โดยผ่าตัดปกติก็เรื่องใหญ่อยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วยังไปผ่าตัดแค่ว่าเบาหวานอีก หมอนี่ปวดหัวพอสมควร
ใช่ เพราะต้องมานั่งลุ้นว่าจะต้องรักษาแผลยังไงให้หายง่าย
คือจริงๆหมอแผนปัจจุบันใช่หมอแผนปัจจุบันถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากจะยุ่งหรอก
อื
นะฮะเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งไงไม่ไม่ไปผ่าตรงนั้น
ม อืมอืมอืม
นะฮะ มันถึงจุดสุดท้ายแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ท่านก็ต้องเลือกความปลอดภัยสำหรับคนไข้ให้ดีที่สุ่ดอืม
เขาบอกใช ใช่คือยังไงก็เอาร่างกายไว้ก่อน
ค่ะ
สวยงามว่ากันทีหลัง
อือฮะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือคือสุดท้ายก็ต้องถึงตรงนั้นแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้หมอเขาก็ไม่อยากจะทำ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น <coughs> การใช้ฝังเข็มเนี่ยข้อดีก็คือตรงนี้นะฮะก็คือ
อืม
ลดค่าใช้จ่าย นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ผลการรักษาค่อนข้างดีดีมากเลยทีเดียว
ค่ะ อย่างกรณีของคนที่เป็นแผลเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานเราใช้คำนี้ก่อน
ครับ
คนที่เป็นแผล เอ่อ คนที่เป็นเบาหวานแล้วเริ่มมีแผลจะเป็นแผลตรงไหนก็ตามเนี่ย อาจจะยังไม่ถึงขนาดที่ว่าหมอวินิจฉัยว่าต้องตัดแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ เราสามารถที่จะเข้าสู่การรักษาแบบการใช้แพทย์แผนจีนเข้าไปผสมผสานได้เลย
ได้เลย
ไม่ต้องรอจนกว่าหมอจะบอกเองต้องตัดแล้วนะแล้วไปหาหมอจีน อันนั้นมันอาจจะช้าไป
ใช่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 นะฮะ
อ๋อเข้าใจละ อาจารย์แล้ว แล้วมันควรจะมาทันทีเลยไหม อย่างสมมตินะ อาจจะมี เอ่อ คุณลุงคุณป้าที่ฟังรายการอยู่นะ แล้วบอกว่าตอนนี้ตัวเองเป็นเบาหวาน แล้วก็เริ่มมีแผลที่เท้าละ ควรจะมาหาหมอจีนเลยไหม หรือ
ไม่จำเป็นหรอกว่าคือจริงๆแล้วปกติเนี่ย
รักษาแบบแผนปัจจุบันไปก่อนหรือยังไง
จริงๆแล้วปกติเนี่ย ผมว่าร้อยละ แปดเก้าสิบมั้ง
ค่ะ
ร่างกายน่าจะหายเองได้
อืม
นะมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเลย <coughs> คือแผลที่เป็นเบาหวานแล้วก็ไม่หายเนี่ยต้องเป็นแผลเอ่อ ตัว เบาหวานต้องเรื้อรังอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ใช่ว่าวันนี้เธอ เอ่อ เรามาดูบอกว่า อุ้ย เบาหวานชั้นร้อย อาจจะไปประมาณ ร้อยแปดสิบสมมตินะนะฮะ
ใช่
แล้วเป็นแผลตายแล้วจะไปตื่นตระหนก เอ๊ะ แผลนี้มันต้องรักษาไม่หายแน่เลย
ใช่มันอืม
มันต้องโดนตัดแน่เลย อาจารย์บอก โอ๊ยมันไม่ใช่คนที่เป็นเบาหวานทุกคนเป็นแผลแล้วมันจะมีอาการแบบนี้
อืม ใช่ใช่
แต่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในกรณีของคนที่เป็นเบาหวานเรื้อรัง
ใช่
แล้วก็ระดับเบาหวานอยู่ในขีดที่ค่อนข้างจะสูง
ค่อนข้างสูงแล้วก็ดูแลได้ไม่ดีดูแลตัวเองไม่ดี
อืม ค่ะค่ะ
นะฮะอันนั้นถึงจะมีโอกาสนะถ้าว่าเราถึงแม้เราเป็นแผลเรื้อเออเราเป็นเบาหวานเรื้อรัง
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วเรา เอ่อถ้าเป็นแผลขึ้นมาเรารีบ รักษานะฮะตั้งแต่ต้นๆ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีการล้างแผลมีการ ฆ่าเชื้ออยู่ตลอดเวลานะฮะมันก็
มันก็มีโอกาสหาย
มันก็หายของมันเองได้
อืม
นะฮะเพียงแต่ว่ามีแค่บางกลุ่มบาง
ค่ะ
ปริเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
ค่ะ
นะที่มันเข้าสู่ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันเปอร์เซ็นต์น้อยมากมันไม่ใช่ทุกคน
และ และถ้าสมมุติว่า โอเค เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยๆนี่แหละอาจารย์
อืม
ก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วต้องมาเข้ารับการรักษาแบบแพทย์จีนยังไงคะ ต้องมาฝังเข็มทุกวันไหม หรืออาทิตย์ละวัน หรือความถี่ในการรักษาต้องประมาณไหน
ความถี่ตรงนี้ ปกติแล้วอย่างน้อยอย่างน้อยๆก็คือสามครั้งต่ออาทิตย์ ตัวนี้ต้องใช่
สาม สามครั้งต่ออาทิตย์
คือวันเว้นวัน
อ๋อ อันนี้คือ อันนี้คืออย่างน้อยนะแต่ถ้ามาได้มากกว่านั้น
อย่างน้อย
มันก็จะทำให้โอกาสหายดีขึ้น
ว่า ได้ทุกวัน ก็จะดีขึ้นเพราะว่าถ้าหาก
อืม
ก็ต้องดูอยู่ที่ว่า คือถ้าเข้าสู่ตรงนี้แล้วส่วนมากจะต้องเป็นแผลเน่าแล้ว
ค่ะ อ๋อ
อันนั้น ต้องอยู่ที่ว่า
ค่ะ
ความรุนแรงของโรคมันจะขนาดไหน
ค่ะ
นะฮะถ้าหากว่าแผลนิดเดียว
ค่ะ
นะฮะยังไม่เยอะ
ค่ะ
นะฮะอาจจะนักหันนิดนึง
ค่ะ
นะฮะอาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งแต่ถ้าหากว่าแผลเน่าแล้วหมอบอกว่าไม่ได้แล้วนะถ้าขืนอย่างนี้ต่อไปอาจจะต้องตัด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะฮะอันนั้นจะต้อง ถี่ขึ้น
อืม ค่ะ
ต้องถี่ขึ้น
ดูที่ เอ่อ โรคเป็นสำคัญ
ใช่
ดูที่คนป่วยเป็นสำคัญ
ใช่คือเราไม่สามารถที่จะบอกว่าโรคนี้จะทำทำยังไง
อือฮึ
นะฮะเพราะมันต้องอยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่ความรุนแรง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถามว่า ทุกวันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว แพทย์ฝังเข็มเยอะมาก
อือฮึ
นะฮะจริงอยู่แพทย์จีนยังน้อย
อือฮึ
นะฮะแพทย์จีนเรายังน้อยนะฮะแพทย์จีนทุกวันนี้มีอยู่แค่สี่ร้อยท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อยท่านเนี่ยอยู่ในกรุงเทพประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะต่างจังหวัดจะจะแชร์ได้น้อยมาก
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแพทย์จีนเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะฮะ
อือฮึ
ใน ในสี่ร้อยคนเนี่ยมัน ที่ใช้ฝังเข็มจริงๆก็ยังยังยังไม่เยอะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มีกลุ่มที่ผู้สูงอายุที่เขาใช้ยาจีนตลอดเวลานะคือยาจีนก็สามารถรักษาได้ไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้นะฮะ
อืม อืม ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นแพทย์จีนจะน้อยหน่อยนะแต่เราจะมีกลุ่มแพทย์ฝังเข็มมีกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแพทย์ฝังเข็มมีกลุ่มหนึ่งอยู่กระจายอยู่ตามมหาไอ้กระจายอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะฮะกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ที่น่าจะ
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์
เข้าไปให้การปรึกษาได้
อืมค่ะ
ครับผม
นะคะ เอ่อ ตอนนี้การวิจัยดำเนินการมาต้องบอกว่าครึ่งทางแล้ว
ครับ
อีกประมาณปีกว่าๆก็จะ สรุปผลในการวิจัยแล้ว
ครับ
ปกติแล้วแพทย์แผนจีนจะมีการวิจัยโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนอย่างนี้ตลอดเวลาเลยค่ะอาจารย์
มีอยู่ตลอดเวลา
เพื่อ
คืองบเนี่ยมีมีงบอยู่หลายระดับ
อืม ค่ะ
นะฮะงบของ ดับเบิลยู เอช โอ นะฮะ
ค่ะ
งบของประเทศจีน
ค่ะ
นะแล้วก็มียังมีงบของมหาลัย
อื ม
นะครับ
ค่ะ
มีงบอยู่หลายระดับนะฮะเขามีงบในการวิจัยพวกนี้เยอะมากๆนะครับเพียงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะทำยังไงถึงหน่วยงานต่างๆที่
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
ทำยังไงถึงไปเอางบพวกนี้
อืม
จากประเทศจีนเข้ามาได้
ค่ะ
หรือ นะฮะถ้าสักวันหนึ่ง
ค่ะ
เรา <coughs> มีความรู้ความสามารถพอ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เป็นที่ยอมรับของของ ของต่างประเทศนะฮะเราอาจจะไปขอที่
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช โอ เองก็ได้
อืม ค่ะ การวิจัยแล้วก็อ้อยเชื่อว่าผู้ที่ทำ paper งานวิจัยเนี่ย ผลเล็กๆที่เขาหวังในใจก็อาจจะเป็นว่าเพื่อต้องการให้ได้ข้อสรุปที่เป็นทางการที่ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อนำไปยืนยันได้ว่าการฝังเข็มสามารถที่จะรักษาอาการแบบนี้ได้นะ
ใช่ ใช่แล้วก็วิธี
ถูกไหมคะเพราะว่า ถ้าสมมุติจู่ๆเราบอกว่าเนี่ยฝังเข็มรักษาอันนี้หายอันนี้หายแล้วมันหายยังไงอ่ะมันมันก็ตอบยากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าทำออกมาเป็น
ใช่ใช่
paper ที่ชัดเจนเนี่ยอย่างน้อยก็จะเป็นที่ยอมรับของทั้งแพทย์ในหลายๆสาขาวิชามากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
การรักษาก็จะกว้างมากขึ้นนะคะอาจารย์นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยว ทางหูเป่ยเองหรือว่าทางสถาบันไทยจีนเองเนี่ยอนาคตก็น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาอีกเยอะนะคะอาจารย์
ครับคือเข้าใจว่าถ้าเวลา สรุปแล้วอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
เขียนเป็น บทความออกมาแล้วเขาคงจะมีการ เผย
เผยแพร่
เผยแพร่นะเพราะว่าบทความตัวนี้ต้องไปส่งไปที่
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช โอ
อื
ดับเบิลยู เอชโอ
ม
ต้องเป็นคนเผยแพร่อีกรอบหนึ่ง
อืมค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็ผลการวิจัยทุกอย่างต้องไปไปเข้าสู่ ดับเบิลยู เอช โอ นะฮะแต่ส่วนหนึ่งก็คือในฐานะที่เราเป็นคนทำงานนะประเทศประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็จะได้ข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่นะคะเราก็จะได้เปรียบตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะอาจารย์มีคำถามจากคุณจเด็ดจากโคราชค่ะอาจารย์ฝากถามมาว่าเป็นไขมันเกาะตับรักษายังไงคะอาจารย์สั้นๆค่ะอาจารย์
ขายบางเกาะตับ
ค่ะ
สั้นๆคงจะสั้นไปได้
ค่ะเพราะเรามีเวลาเหลือแค่หนึ่งนาที <laughs> ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะคำว่าเกาะตับก็คือไขมันตับนะฮะมีไขมันเอ่อตับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวตับเนี่ยมีเซลล์ไขมันเข้ามาแทนที่
ค่ะ
นะฮะพอเมื่อเข้ามาแทนที่ตับก็ใหญ่ขึ้น
อือฮึ
นะฮะก็ทางตับก็ใหญ่ขึ้น คนที่ชอบกิน ตับตับหั่นนะฮะจริงๆไขมันตับ
อือฮึ อืม
นะ
ค่ะ
ก็คือตับก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะขณะเดียวกันมันก็จะแทนที่พอไขมันตับ
ค่ะ
พอในตับเยอะไปมันก็จะไปเบียดเซลล์ตับปกติ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ตับทำงานน้อยลง
ค่ะ
นะฮะพอทำตับทำงานน้อยลงน้อยลงเนี่ยการกำจัดสารพิษในร่างกายก็ดีการผลิตฮอร์โมนก็ดีการผลิต
มันทำได้ยากขึ้น
เออใช่ผลิตเอ่อสิ่งต่างๆก็ดีนะฮะจากจากแป้งกลายเป็นน้ำตาลจากน้ำตาลกลายเป็นแป้งเนี่ยต้องผ่านตับทั้งนั้น
ค่ะ อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะทำงานผิดปกติไป
ค่ะ
นะฮะนี่คือ ความหมายของไขมันตับ
ค่ะ
นะส่วนการรักษา ไขมันตับนี่ รักษาถ้าใช้ยาจีนจะดีกว่าเข็ม นะฮะนี่คือนี่
อืมเป็นตำรับยานะคะอาจารย์
เป็นตำรับยาจะดีกว่าเข็มนะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูแลตัวเองจะสำคัญกว่า
ค่ะ
การดูแลตัวเองจะสำคัญกว่า
ค่ะ
นะการงดแอลกอฮอล์
ค่ะ
นะสูบบุหรี่บุหรี่ก็มีส่วนเยอะมาก
อ่าฮะ
นะมีหลายคนเขาเขา พอพูดถึงตับเขาจะคิดถึงแอลกอฮอล์แต่ลืมเรื่องบุหรี่นะฮะ
อืม
การสูบบุหรี่มีผลเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ การกินอาหาร นะฮะเราก็รู้อยู่แล้วไขมันมันตับไขมันมันเยอะไป
ค่ะ อืมก็อย่ากินอาหารที่มีไขมันเยอะอืม
นะเยอะไปเราก็จะกิน ใช่อยากกินอาหารเยอะนะฮะออกกำลังกาย
อือฮึ ค่ะ
นะฮะออกกำลังกายเป็นประจำนะฮะเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ลดความอ้วน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือเรานอกจากลดความอ้วนให้ร่างกาย
ค่ะ
อย่าลืมลดความอ้วนให้กับตับด้วย
อืม อ่าอ่าๆๆๆค่ะ
นะครับตรงนี้สำคัญที่สุด
เอาไว้เดี๋ยวว่างๆเราคงจะมาคุยกันในกรณีนี้อาจารย์ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยบ้านเราปัจจุบันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคตับเยอะนะ
ครับ
ในทางวินิจฉัยแบบแพทย์แผนปัจจุบันนะฮะ
ครับ
ก็จะมีไวรัสตับบ้างอะไรบ้างที่เกี่ยวกับตับเนี่ยเยอะมากๆเลย เบาหวานนี่ก็เกิดจากการทำงานของตับที่ผิดปกติเหมือนกัน
ครับ ตับอ่อนอันนั้นตับอ่อน
นะคะอ่านั่นตับอ่อนแต่มันก็เป็นมันก็เป็นเอ่อต้องบอกว่าเป็นโรคที่คุกคามคนไทยเราเยอะมากๆเลย
ครับ
เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราคงจะนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการท่านใดอยากจะเสนอแนะหรือว่าติชมรายการนะคะ ก็โทรศัพท์มาแนะนำได้ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็ท่านใดที่จะอบรมนะคะ เข้าร่วมการอบรมการนวดทุยหนักครั้งที่สองในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ตรงกับวันศุกร์นะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะลงทะเบียนได้แล้วนะคะ ต้องรีบแล้วเพราะว่าเรามีที่นั่งเหลือไม่ถึงแค่ไม่ถึงสิบท่านนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบกันหน่อยค่ะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง วันนี้รายการคลินิกไทยจีนนะคะ คงจะต้องลาไปก่อน อาจารย์ชรัตน์งามศรัทธา อ้อยคเนพรพิทักษ์พงษ์และทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ